สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN ชนะที่จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมารีวิวความรู้สึกหลังดูนะครับซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter 2 Counter Punch นะครับหรือว่า เคาน์เตอร์ คนล่าปีศาจซีซั่น2นะครับจากทาง Netflix นะครับหลังจากที่ดู 2 ตอนแรกแล้วนะครับ
이 세상 아낀 놈들 다 쓸어버리자고!
ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter นะครับก็เป็นซีรีส์อีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าโด่งดังมากๆนะฮะในซีซั่นที่1นะครับถึงแม้ว่าในตอนท้ายๆมันจะมีปัญหาเรื่องบทสักนิดหน่อยนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้เรียกว่าความน่าสนใจและเรื่องราวของเหล่าเคาน์เตอร์ดู drop ไปเลยนะครับซึ่งในซีซั่น2นะครับก็เรียกว่ายังคงสานต่อเรื่องราวของพวกเขาเหล่านี้นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวนะครับแล้วก็ขอมา recap ซีซั่น1สักเล็กน้อยนั่นเองนะครับแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูมาก่อนเลยแนะนำให้ไปดูซีซั่น1จนจบก่อนแล้วค่อยมาดูซีซั่น2นะครับเพราะว่าในเรื่องมันต่อกันสำหรับซีซั่น1เนี่ยหลักๆเนี่ยมันจะเป็นการฝึกโซมุนเป็นหลักเลยโซมุนเด็กน้อยที่มีความพิการตั้งแต่เด็กจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับเขากับพ่อแม่เนาะแล้วเขาก็มาพบว่าตัวเองก็ได้มาเป็นเคาน์เตอร์ด้วยเหตุการณ์บางอย่างและสุดท้ายก็คือเขาก็ได้มาร่วมทีมกับแก๊งนี้แล้วก็หลักๆในซีซั่น1เลยปมแรกก็คือต้องการ ไปตามหาปีศาจที่ฆ่าพ่อแม่เขานะครับแล้วก็มันมีความเกี่ยวข้องกับคุณคาโมทักด้วยนะครับเพราะว่าคุณคาโมทักก็เป็นสายสืบที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้พอดีนะครับแล้วเขาสูญเสียความทรงจำไปนะทำให้ สองคนเนี้ยที่ตอนแรกเหมือนจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันก็เลยได้มาร่วมกันในการที่ไปตามหาทั้งความทรงจำของคาโมทักแล้วก็ตามล่าปีศาจด้วยซึ่ง บังเอิญว่าไอปีศาจตัวนี้ก็เก่งซะเหลือเกินนะครับไอปีศาจตัวนี้นอกจากไปป่วนโซมุนแล้วก็คุณคาโมทักแล้วเนี่ยไอตัวนี้มันก็คือได้ไปฆ่าเคาน์เตอร์คนก่อนหน้าโซมุนอีกด้วยนะครับทำให้เรียกว่าทุกคนมีความแค้นร่วมกับไอปีศาจตัวนี้เลยนะครับแล้วก็สุดท้าย ทุกคนก็สามารถไปโค่นไอปีศาจร่างสมบูรณ์ตัวนี้จนได้นะครับแล้วก็ไปจัดการกับเหล่านักการเมืองผู้มีอิทธิพลหลายๆอย่างที่อยู่เบื้องหลังคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับโซมุนกับคาโมทักด้วยก็คือเรียกว่าฝั่งโซมุนก็ สามารถเคลียร์ ปมในจิตใจของตัวเองได้คาโมทักได้ความทรงจำของตัวเองกลับมาแล้วก็ได้ไปทำงานเป็นตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วนฝั่งฮานาก็เรียกว่าสามารถก้าวข้ามผ่านปมในจิตใจของตัวเองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วส่วนคุณชูผมจำไม่ได้จริงๆว่าแกมีปมอะไรหรือเปล่านะครับจำได้อย่างเดียวก็คือว่าแกเป็นเหมือนเป็นแม่ของคนในกลุ่มที่น่ารักมากๆแล้วก็จอจะไปหลายรอบแล้วนะครับก็ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้จะเป็นยังไงนะครับทำให้ในซีซั่น1เนี่ยเคลียร์ปมหลายๆอย่างของตัวละครหลักในเรื่องครบแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในซีซั่น2เนี่ยเรียกว่ามาต่อสู้กันอย่างหมดห่วงเลยนะครับแต่ว่าอันนึงที่เรียกว่าเป็นปมที่ฝากไว้ก็คือว่า ในตอนท้ายๆของเรื่องอ่ะตัวโซมุนน่ะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในทีมไปแล้วนะครับเพราะว่า เขาเหมือนเป็นประตูเล็กๆที่สามารถเชื่อมต่อระหว่างโลกมนุษย์ กับโลกของยุงได้ทำให้เขาเนี่ย มีพลังที่เรียกว่าสามารถเปิดพื้นที่ของยุงได้อันนี้ให้ข้อมูลอีกนิดนึงสำหรับใครลืมปกติเคาน์เตอร์ฮะเวลาจะไปต่อสู้กับปีศาจครับคือมันต้องใช้พื้นที่ของยุงครับเพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปในพื้นที่ของยุงก็คือไอ้ที่เป็นแท่งแสงที่พุ่งขึ้นมาครับถ้าเคาน์เตอร์อยู่ในพื้นที่นี้เคาน์เตอร์จะเก่งขึ้นประมาณ5เท่าถ้าจำไม่ผิดแล้วก็มันจะไป nerf ไป debuff ตัวปีศาจให้พลังลดลงครับทำให้เคาน์เตอร์สามารถสู้กับปีศาจได้ซึ่งที่ผ่านมาคือต้องคอยวิ่ง ไปหาว่าพื้นที่ยุงอยู่ที่ไหนแต่ในปัจจุบันน่ะโซมุนสามารถเปิดพื้นที่เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้ครับเนี่ยอันนั้นพลังที่1ของโซมุนเนาะแล้วก็เรียกว่าโซมุนน่ะได้พลังเพิ่มเติมมาจากเคาน์เตอร์สิงคโปร์ที่เสียชีวิตไปนะครับทำให้เขาเรียกว่าจริงๆผมก็อาจจะเรียกว่าเหมือนเขามีพลังของเทพ2ดวงได้ไหมอันนี้ผมไม่ชัวร์นะแต่ว่าเหมือนโซมุนน่ะ level up เข้าไปอีกครับทำให้เขาก็เรียกว่าสามารถใช้พลังจิตได้เหมือนกับปีศาจระดับสูงแล้วเพราะปกติเนี่ยเคาน์เตอร์จะมีไม่กี่คนครับที่ใช้พลังจิตได้โซมุนก็คือแข็งแกร่งกว่าคนอื่นใช้พลังจิตได้แล้วก็ที่เหนือกว่าคนอื่นเลยก็คือสามารถเปิดพื้นที่ของยุงได้ทำให้ เรียกว่าโซมุนเนี่ยเป็นความหวังของทีมเลยนะเพราะเราจะได้เห็นตั้งแต่ตอนสุดท้ายแล้วแหละว่าช่วงที่ไปสู้กับไอปีศาจร่างสมบูรณ์น่ะ เคาน์เตอร์ที่เหลือคือสู้ปีศาจไม่ได้เลยครับมีแค่โซมุนคนเดียวที่เอาอยู่นะครับทำให้ตอนนั้นก็เรียกว่า4 รุม 1ถึงชนะมาได้ใช้คำนี้ได้เลยนะครับก็เรียกว่าสาหัสสกรรจ์เหมือนกันโอเคผม recap สั้นๆประมาณนี้สำหรับซีซั่น1นะครับตกหล่นตรงไหนไปขอโทษด้วยสำหรับซีซั่น2ก็เรียกว่าเปิดตัวมาได้อย่างน่าสนใจมากนะครับซึ่งเราก็จะได้เห็นนะครับว่าทีมเคาน์เตอร์ของเรานะครับทั้งโซมุนคุณคาโมทักฮานาคุณชูแล้วก็คุณชเวครับตอนนี้คือ5คนนี้ก็มารวมทีมกันในการตามล่าปีศาจอยู่เหมือนเดิมนะเพราะปีศาจก็ยังคงอยู่นะครับซึ่ง ที่ผ่านมาจากซีซั่นที่แล้วก็คือพวกเขาก็เรียกว่าเดินสายทั่วประเทศในการไปจัดการปีศาจมาแล้วรอบนึงนะครับแต่ว่ารอบนี้ก็น่าจะกลับมาฐานอยู่ที่เดิมแล้วนะครับซึ่งทีนี้ความน่าสนใจก็คือว่าโซมุนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญการใช้พลังมาที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือสามารถใช้พลังจิตนะครับเหมือนกับปีศาจระดับสูงเลยครับควบคุมทุกอย่างได้หมดแล้วแล้วก็เรียกว่าพลังนี่แทบจะเป็น unlimit เลยมั้งเพราะว่าตอนนี้คือใช้โดยที่เลือดกำเดาไม่ออกได้แล้วนะครับทำให้ตอนเนี้ยโซมุนกลายเป็นแบบเทพของกลุ่มไปอย่างสมบูรณ์แบบและที่สำคัญก็คือเขา ได้มาเป็นอาจารย์ที่จะมาสอนคนในทีมในการใช้พลังจิตด้วยนะครับและเราจะเห็นความแตกต่างของ character ของโซมุนจากซีซั่นที่แล้วกับซีซั่นนี้เลยว่าโซมุนกลายเป็นเด็กที่มีพลังบวกมากๆเลยจากการที่เขาเคลียร์ปมในจิตใจทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนกับเป็นตัวที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงมากตอนนี้แล้วก็สามารถทำอะไรก็ได้จากพลังของเขานะครับ You can do it we can do it พูดบ่อยมาก <laughs> นะครับซึ่งทีนี้ เราก็ได้เห็นแล้วแหละว่าทีมเคาน์เตอร์ก็น่าจะเขาเรียกว่าเกือบจะ perfect แล้วแหละ เพราะว่ามีโซมุนเป็น the แบกอยู่ แล้วคนที่เหลือก็เรียกว่าก็มีฝีมือพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จำนวนของปีศาจก็ไม่ได้ลดลงเท่าไหร่เลยครับ ก็ยังมีปีศาจมาอยู่เรื่อยๆทำให้ทีมของเคาน์เตอร์เองนะครับรวมถึงเหล่าเทพที่อยู่บนยุงด้วย ก็ยังคงตามหาเคาน์เตอร์คนใหม่อยู่ ซึ่งอีปัญหาเนี้ยก็เป็นปัญหาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้ว เพราะว่าพูดว่าจะตามหาสมาชิกมาเพิ่ม แต่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นไงครับ เงื่อนไขของการมาเป็นเคาน์เตอร์คืออะไรครับ คือต้องเป็นคนที่อยู่ในอาการโคม่า และที่สำคัญก็คือต้องเป็นคนที่เรียกว่าเสียสละชีวิตของตัวเองเพื่อปกป้องคนอื่น หรือทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ ในการสมมติไปช่วยคนอื่นแล้วจนเองอยู่ในอาการโคม่าแทนอะไรประมาณนี้ซึ่งมันหายากครับ มันไม่ใช่แบบทุกครั้งมันจะเจอ แล้วก็เจอแต่ละครั้งก็ใช่ว่าจะเหมาะสมด้วยทำให้ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งปัญหาที่ยังคงค้างคาอยู่กับทีมเคาน์เตอร์ว่าเมื่อไหร่จะได้ทีมมาเพิ่มวะอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้เองนะครับก็แน่นอนครับเปิดตัวเคาน์เตอร์ที่เรียกว่ามาในสภาพที่ฟิตเต็มร้อยแล้ว แน่นอนก็ต้องมาเปิดตัวฝั่งปีศาจครับ ซึ่งรอบนี้ผมบอกเลยนะ โห ฝั่งปีศาจคือแบบ <laughs> นี่จะเอาเคาน์เตอร์ผมให้ตายเลยใช่ไหมฮะ เพราะว่าปีศาจรอบนี้ไม่ธรรมดานะครับ เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันที่ผ่านมาคือปีศาจ สามารถเพิ่มพลังจากการกินวิญญาณของมนุษย์ที่เขาฆ่าไปเนาะ แล้วก็กักเก็บวิญญาณไว้ในตัวทำให้ก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ อย่างไอตัวที่แล้วเนี่ยก็คือกินเยอะมากจนตัวเองสามารถ up level จากเลเวล1เลเวล2เลเวล3จนมาเป็นเลเวลที่เป็นสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็เก่งจนสามารถไปงัดกับเคาน์เตอร์คนไหนก็ได้แล้ว แต่ในรอบนี้ ปีศาจที่ว่าเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเลเวล3นะ ไปฆ่าเคาน์เตอร์ที่ประเทศจีนได้ แล้วไปดูดพลังเคาน์เตอร์มาด้วยฮะ คือในรอบนี้ปีศาจใช้พลังของเคาน์เตอร์ได้นะครับ ซึ่งพลังของเคาน์เตอร์จริงๆ อันที่ปีศาจไม่ค่อยจะมีก็มีแค่ ในส่วนของการอ่านจิตใจนะครับ พลังในการอ่านความทรงจำอ่านจิตใจนะครับ หรือว่าลบความทรงจำที่เคาน์เตอร์ใช้บ่อยๆนะครับ ซึ่งคนที่ใช้พลังในการอ่านความทรงจำได้เก่งๆ ก็จะเป็นตัวฮานาของฝั่งเรานะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือพลังรักษาของคุณชู ก็มีปีศาจที่สามารถใช้ได้แล้ว และที่สำคัญก็คือเคาน์เตอร์ฝั่งจีนบางคนก็เหมือนกับได้ไปเรียนหลักสูตรของโซมุนมาประมาณนึงทำให้ทุกคนสามารถใช้พลังจิตได้ประมาณนึงนะครับ แต่ว่าก็จะมีหัวหน้าทีมที่ใช้ได้เก่งหน่อย ไอปีศาจก็ไปเอาพลังจิตของเขามา buff ตัวเองเพิ่มอีก และที่สำคัญที่พูดมาทั้งหมดนะฮะปีศาจที่ว่านี้มี 3 ตัวครับ <laughs> เห็นถึงความน่ากลัวหรือยังครับเพราะอย่างที่บอกไปคือ รอบที่แล้ว ตัวเดียว รอดเกือบตายทั้งทีมครับถ้าไม่ได้โซมุน รอบนี้มี 3 ตัวโซมุนมีคนเดียวครับ รอดู ก็ต้องมารอดูเลยนะครับว่าทีมเคาน์เตอร์ของเราจะรับมือไอปีศาจ3หน่ออย่างนี้ยังไงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ปีศาจมันรู้แล้วว่า เคาน์เตอร์แต่ละคนมีพลังไม่เหมือนกัน มันจึงเริ่มอยากสะสมพลังเคาน์เตอร์แทนแล้วจากเดิมที่ไปกินวิญญาณมนุษย์ครับ คราวนี้ มาสะสมพลังเคาน์เตอร์ฮะแล้วก็ตอนนี้ได้เดินทางมาที่เกาหลีแล้วด้วยนะฮะและแน่นอนฮะปีศาจเปิดตัวสมาชิกใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งแน่นอนครับเคาน์เตอร์ครับในที่สุดครับเขาก็ได้สมาชิกใหม่มาอีกคนนึงแล้วนะครับ นั่นก็คือตัวนาจอกบงนะครับที่รับบทโดยคุณยูอินซูนั่นเองนะครับ คนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับจากเรื่อง Alchemy of Soul นะครับแล้วก็ เรื่องล่าสุดเลย The Good Bad Mother นะฮะซึ่งเขาก็เรียกว่าได้ไปแสดงร่วมกันกับนักแสดงที่รับบทเป็นคุณคาโมทักด้วยนะครับเป็นอาหลานมาก่อนรอบนี้ก็ได้มาเป็นเพื่อนร่วมทีมกันนะครับซึ่ง ความโดดเด่นของเคาน์เตอร์คนนี้ก็คือว่า ใช้คำว่าอะไรดีคือเขาเป็น หนุ่มเลี้ยงวัวที่เป็นคนซื่อๆที่แบบเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในการแบบตักขี้วัวเป็นหลักแล้วเขาก็ได้บังเอิญมาเป็นสมาชิกเคาน์เตอร์แล้วกันนะครับซึ่ง character หลักๆของเขาก็คือเป็นคนที่อ่อนแอสุดๆครับ <laughs> เป็นคนที่ดูแล้วแบบพึ่งพาไม่ได้สุดๆเลยนะครับแล้วก็อันที่เรียกว่าอาจจะโดดเด่นหน่อยๆก็คือว่าเขาสามารถดมกลิ่นปีศาจได้ครับซึ่งเป็นความสามารถที่ผมก็ไม่เคยเห็นมาก่อนนะหรือว่าผมอาจจะตกหล่นไปนะคืออันเนี้ยมันเจ๋งตรงที่ว่าจากปกติอ่ะคือฮานาเขาสามารถตรวจจับปีศาจได้แต่ว่าปีศาจอ่ะต้องไปสัมผัสพื้นที่ของยุงก่อนทำให้ฮานาถึงจะรู้ว่าอยู่ไหนแต่ว่าเคสเนี้ยผมเข้าใจว่า ตัว จ็อกบงอ่ะน่าจะสามารถได้กลิ่นปีศาจที่อยู่ใกล้ๆได้เลยครับซึ่งมันทำให้น่าจะค้นหาปีศาจได้เยอะขึ้นนะฮะแต่ว่าอันที่อยากจะให้เป็นจริงๆก็คือว่าอยากจะให้ตัวละครเนี้ย มีไพ่ตายลับอะไรสักอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาสภาพแค่นี้จริงๆนะผมว่าทีมเคาน์เตอร์เราเอาไม่อยู่จริงๆสำหรับ3ปีศาจที่กำลังเดินทางมาหาพวกเขานะฮะก็ต้องรอดูครับว่าตัวจ็อกบงของเราจะมีของอะไรมาปล่อยที่หลังหรือเปล่าเหมือนโซมุนนะฮะและสุดท้ายนะครับก็ต้องบอกว่าปกติแล้วเนี่ย The Uncanny Counter เนี่ยมันจะเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าโอเคเน้นฝั่งเคาน์เตอร์ก็จริงเน้นการต่อสู้เนาะเน้น เรียกว่าความเป็นครอบครัวของทีมเคาน์เตอร์เนาะแต่ว่าอีกอันนึงที่ขาดไม่ได้เลยคือมันจะมีเรื่องดราม่าครับ ซึ่งที่ผ่านมาดราม่ามันอาจจะไปฝังอยู่ในฝั่งของเหยื่อซะเยอะฝั่งของปีศาจบ้างแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะฝังอยู่ที่ฝั่งทีมเคาน์เตอร์นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือตอนนี้ ทีมเคาน์เตอร์แทบจะทุกคนเนี่ยเรียกว่าเคลียร์ปัญหาในจิตใจหมดแล้วนะเพราะฉะนั้นดราม่าแทบจะไม่มีเลยที่นี่ครับเขาเลยได้บิวตัวละครหนึ่งนะครับที่เป็นคุณลุงนักดับเพลิงหนุ่มที่เป็นคนที่ใจดีมากเป็นคนที่ เป็นที่รักของทุกคนเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนที่เขามีภรรยาอยู่คนหนึ่งที่ตั้งท้องอยู่นะครับซึ่งอีเคสเนี้ยน่าสนใจเพราะว่า จาก teaser จากอะไรที่ผมเห็นหลายๆอย่างแล้วคือรู้เลยว่าเขาบิวตัวละครนี้มาเป็นตัวละครเทาๆเลยครับเพราะว่า เขากำลังจะมีปมปัญหาสำคัญในเรื่องนะครับที่ผมไม่ spoil แล้วกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขานะทำให้ตัวละครเนี่ยแหละครับน่าจะเป็นตัวที่ผลักดันดราม่านะครับสำหรับซีซั่นนี้เพราะว่าตัวละครเนี้ยเป็นตัวละครที่มีความใกล้ชิดกับบ้านของโซมุนด้วยมีความเกี่ยวข้องกับทีมเคาน์เตอร์ด้วยนะครับทำให้ก็เหมือนเป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวนั่นแหละครับแต่ว่าเขากำลังจะมีดราม่าเกิดขึ้นก็ต้องมารอดูว่าตัวละครนี้ที่ในโปสเตอร์ไปยืนอยู่ฝั่งปีศาจเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งปีศาจหรือไม่อยู่ฝั่งเคาน์เตอร์กันแน่หรือว่าเป็นตัวละครเทาๆที่เกิดขึ้นมาใหม่ที่จะมาเรียกว่ามาถ่วงดุลของ2ทีมนี้ซึ่งผมว่าตรงนี้น่าสนใจมากนะครับว่า เขาจะเอาตัวละครนี้มาเล่นอย่างไรนะครับแล้วก็ต้องมารอดูในซีรีส์กันต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากนะครับที่ผมดูไป2ตอนแล้วนะฮะก็เรียกว่าผมตื้นตันใจนะเพราะว่าผมได้เห็นทีมเคาน์เตอร์ ทีมเดิมที่เรา รักที่เราชอบพวกเขาที่เรารู้สึกว่าเราอยากเห็นพวกเขามีความสุขอะ ได้มาปรากฏตัวในซีซั่น2อีกครั้งแล้วคือมาครบทีมเลยและที่สำคัญคือทุกคนมีพัฒนาการที่ดีขึ้น แทบทุกคนเลยนะครับแล้วก็เรียกว่าไม่รู้นะเหมือนผมรู้สึกว่าทุกคนหล่อและสวยขึ้นเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแบบว่าดีใจครับที่ได้เห็นพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่ารอบนี้ต้องเรียนตามตรงเลยว่าแอบหวั่นมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกครับซีซั่นนี้มีปีศาจมา3ตัวเพิ่ม รอบที่แล้วปีศาจตัวเดียวคุณชูเกือบตายคาโมทักเกือบพิการอะไรประมาณนี้เลยนะครับทำให้รอบนี้ผมว่ามันน่าจะไม่จบ happy ending เหมือนรอบที่แล้วแล้วแหละเพราะว่าโอ้โหบิวมา3ตัวจะไม่ให้มีคนเสียสละเลยเหรอเป็นผมว่าเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้ผมว่าต้องมาลุ้นเลยว่าใครจะไปซึ่งตอนนี้ผมเก็งอยู่2คนนะฮะก็คือคุณชูกับคุณคาโมทักนะครับ2คนนี้แหละน่าจะมีใครสักคนปลิวไปก่อนเพราะผมเชื่อว่าเขาคงไม่ฆ่าโซมุนกับฮานาหรอกครับแต่น่าจะบิวให้ผู้ใหญ่ไปก่อนเพื่อให้รุ่นเด็ก สามารถเติบโตไปได้เผื่อชงไปซีซั่น3เนาะ <laughs> และที่สำคัญก็คือ รอบนี้เขามีอยู่แค่12ตอนจากซีซั่นที่แล้วมี16ซึ่งไอ้12ตอนเนี่ยผมว่ามันมีนัยยะนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะกระชับมากและที่สำคัญคือด้วยความที่เป็น12ตอนเนี่ยแหละปมมันจะเล่นไม่เยอะครับมันจะเล่นแค่ไม่กี่ปมเท่านั้นแล้วมันกระชับมากๆจึงน่าสนใจมากว่ารอบนี้เขาจะขยี้เขาจะเน้นเรื่องไหนเป็นพิเศษนะครับแล้วนอกจากเคสนี้นะครับที่ผมต้องขอเรียกว่าจะขอชื่นชมได้ไหมผมเรียกว่าผมแปลกใจแล้วผมเรียกว่าผมว้าวมากเลย ก็คือฝั่งปีศาจครับที่เขาครับไปเอาคุณคังกียองมาเป็นตัวร้ายหลักซึ่งตอนแรกก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าคุณคังกียองที่เราเห็นเขาในทนายอูยองอูบ้างเห็นเขาในเลขาคิมบ้างส่วนใหญ่เป็นตัวสมทบเป็นเพื่อนพระเอกเป็นคนที่คอยสนับสนุนตัวละครหลักที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลย จะมาเป็นตัวร้ายได้อย่างไรครับแต่ปรากฏว่าโอ้โหพอมาดูในเรื่องแล้วคือแบบโหทำได้ดีกว่าที่คิดไปเยอะเลยคือแบบโคตรเท่โคตรแบดเลยกลายเป็นว่า พอเขาเอาตัวละครที่เหมือนกับเป็นคนที่ภาพลักษณ์ของเขาคือคนที่จิตใจดีอ่ะมาเป็นตัวร้ายมันทำให้รู้สึกแบบน่าสงสัยและน่ากลัวกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแล้วคุณคังกียองคือเอาบทอยู่จริงๆนะฮะและจุดหนึ่งที่ผมเรียกว่าก็น่าสนใจมากๆนะครับก็คือการปรากฏตัวในฐานะสมาชิกเคาน์เตอร์ของคุณยูอินซูนะฮะเพราะว่า คือเขาเรียกว่าอะไรนะคือซีรีส์เรื่องนี้โอเคมันอาจจะเป็นแอคชั่นกึ่งๆ comedy นิดนึงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เคยเห็นตัวละครที่มาแบบขายขำเป็นหลักเท่าคุณยูอินซูมาก่อนเลยนะครับซึ่งผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นทางของเขาแล้วแหละว่าเป็นมาขายขำอย่างเดียวตอนนี้ภาพลักษณ์ของคุณยูอินซูคือขายขำจริงๆตั้งแต่2เรื่องที่แล้วแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย เลยอยากรู้มากเลยนะครับว่าคุณยูอินซูที่จะมาปรากฏตัวในฐานะเคาน์เตอร์คนใหม่ในรอบนี้เขาจะมีบทบาทอย่างไรในการที่จะ เป็นเรียกว่าเป็น the แบกคนใหม่ไหมหรือว่าจะมีอะไรที่เป็นเซอร์ไพรส์ให้เราหรือเปล่านะครับแล้วก็ แน่นอนอ่ะคงเป็นตัวที่สร้างสีสันแหละแต่ว่าก็แอบกลัวที่แบบจะปลิวไปเหมือนกันนะครับเพราะว่ารอบนี้ปีศาจคือน่ากลัวจริงๆนะครับก็ผมคาดหวังกับบทของคุณยูอินซูสูงมากๆนะครับว่ารอบนี้จะเป็นอย่างไรนะครับและที่สำคัญก็คือสุดท้ายแล้วนะฮะเขามีการเปิดเผยแล้วแหละว่าจริงๆมันมีตั้งแต่พูดตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแล้วแหละว่าเคาน์เตอร์ไม่ได้มีแค่เกาหลีนะมันมีหลายชนชาติมาก เพราะว่ารอบที่แล้วก็มีเคาน์เตอร์จากสิงคโปร์มาแล้วก็ต้นเรื่องของซีซั่นนี้ก็มีเคาน์เตอร์จากจีนใช่ไหมครับก็มีความสงสัยอยู่เหมือนกันว่าอาจจะมีแขกรับเชิญมาเป็นเคาน์เตอร์จากประเทศอื่นหรือเปล่านะครับก็อยากเห็นเคาน์เตอร์จากประเทศไทยเหมือนกันนะครับว่าเขาจะเอาใครมาเล่น <laughs> รอลุ้นไม่รู้มีป่ะนะอาจจะเป็นเคาน์เตอร์จากญี่ปุ่นมาโดนฆ่าทิ้งเพิ่มก็ได้นะเป็นไปได้อยู่นะฮะ <laughs> ก็สุดท้ายก็ประมาณนี้แล้วกันก็เลยถ้าจะสรุปนะครับสำหรับการดูThe Uncanny Counter Season 2 2 ตอนแรกนะครับก็เรียกว่ายังคงรักษามาตรฐานเดิมได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับและที่สำคัญก็คือเราจะได้เห็นตัวละครที่เรารักปรากฏตัวครบทุกคนในทางที่ดีขึ้นหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องมาเตรียมรับมือกับเหล่าปีศาจ3ตนใหม่ที่มีพลังของเคาน์เตอร์ด้วยว่าแก๊งเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยจะสามารถรับมือได้อย่างไรนะครับรวมถึงการปรากฏตัวของสมาชิกเคาน์เตอร์คนใหม่นั่นเองนะครับและต้องคอยมาช่วยเหลือนะครับคุณลุงนักดับเพลิงนะครับที่ตอนนี้กำลังจะเข้าไปสู่ จุดเทาๆของเรื่องแล้วนะครับว่าเขาจะไปอยู่ฝั่งเคาน์เตอร์หรืออยู่ฝั่งปีศาจกันแน่ก็ต้องมารอดูเนื้อเรื่องกันต่อไปนะครับว่าจะลงเอยยังไงนะครับก็ฝากไปด้วยนะครับกับซีรีส์ The Uncanny Counter Season 2 Counter Punch นั่นเองนะครับก็จบลงไปแล้วนะครับกับการรีวิวซีรีส์เรื่อง The Uncanny Counter 2 Counter Punch นั่นเองนะครับซีรีส์เรื่องนี้นะครับก็ฉายอยู่ช่องทางเดียวคือช่องทางของ Netflix นั่นเองนะครับทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับก็ติดตามรับชมกันได้นะครับสุดท้ายนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวผมก็รบกวนกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกันที่ด้านล่างนะครับและถ้าชอบมากๆนะครับหรืออยากสนับสนุนทางช่องนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้นะครับขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบาย